ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาโรงแรมเหมือนเดิมนะ อันนี้ยีน่าเขาเปิดนะครับ เขาหัวร้อนนะครับ ว่าแพ้จะด่าเรียงตัวเลยนะ <laughs> ของขึ้นของขึ้นแม่งพิมพ์กันใหญ่เลยนะครับนะ ก็ผมปรากฏคีร่านะครับนะ เป็นตัวที่เป็น เมนหลักใหม่ของผมนะครับนะ มันเก็บดาวง่ายนะครับตัวนี้ ก็มาดูในเกมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ผมไม่อยากให้คลิปนานครับ วันนี้ผมมาครับผมกดอันตีนะ ผมหาเหยื่อลมอยู่ครับ โอเค เราได้แก๊กนะ <laughs> มาลาดครับมาลาด นี่ผมเหยียบไปนะ แต่ว่ามันไม่มี skill ทำ damage แล้วไง ผมไม่อยากเข้าลึกด้วยครับ ชิวๆนะ เพื่อนตีครับ ทีมค่อนข้างเป็นงานมากนะครับ ทีมนี้นะดินโคตรโคตรเป็นงานนะครับ บอกเลยดีแลกกับยีน่านี่ผมเจอกันโคตรบ่อยนะครับ อย่างกับแบบ อย่างกับมาด้วยกันนะ เอาจริงกด คือผมกดดึกด้วยครับ มันเจอแต่คนเดิมนะครับ กดเจอกันประมาณสามเกมนะ มันก็จะไม่ให้เจอกันแล้ว เท่าที่เล่นมานะ โอเคผมก็ฟาร์มไปก่อนครับ อันนี้ผมค่อยๆฟาร์มไปนะ ผมตามจริงผมชอบปั๊มบัฟเลนนะครับ แต่มันเป็นมูราดอะมันปั๊มยากว่ะ นาคอนงัดว่ะ ใจเย็นพี่ชาย ผมไม่กลัวนะครับนาคอนนะ ผมยืนใส่เลยนะ นี่โดนมูราดต้องถ่ายนะครับ ทูเรน โอ้โหโดนดึงนะครับ คือทีมผมเลือดน้อยอ่ะต้องถอยอ่ะ เมื่อกี้น่าจะเหยียบสวนได้นะ แต่ มันดาวเยอะนะครับ ผมกลัวโดนซ้อนซ้อนนะ ตามจริงมันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่แต่คือมัน ตอนนี้คนเก่งมันยังอยู่ประมาณนี้อยู่นะครับ มันก็ต้อง คลิปมันอาจจะมาช้านะครับ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ค่าเยอะแล้วอะแบบ มันไม่หนกนะครับ ดาวมันเยอะ มันก็ไม่เยอะหรอกก็จริง แค่สามสิบกว่าดาว โอเคผมก็ ตามไปก่อนครับ ทีมเขาตีอะไรนะคล่องนะ ไปไม่ทันหรอกครับ มัน ถ้าเรา มันมันไม่ติดเคิร์ดนะ มันตีเร็วนะครับ นี้ผมรอเล่นนะ ผมก็ฟาร์มเอาเงินตบนะครับ คือผมไม่ได้ออกรองเท้านี้ด้วย ตามจริงออกเป็นรองเท้าเวียนมันจะฟาร์ม มันจะวิ่งฟาร์มได้เร็วกว่านะครับ ผมขอดาบแค่ดาบแซดอะ ผมไหวทุกตัว เอาดิ ที่มาน้อง เดี๋ยวเอาครับชอบปรับบอลเบรนนะ โอเคในรองเท้าแล้วครับ ในร่างเหมือนปลาหมึกจะแปลงร่างนะ ได้ยินเสียงครับ อือหือ ทีมโดนนะครับโดนโต้กับ มูราดออกไง เราต้องใจเย็นนะครับ สวยครับ ดีหน้า โอเคผมก็ค่อยๆค่อยๆเล่นไปก่อนนะ ตามจริงมันมันไล่ฆ่าได้แล้วนะครับ ผมเอาชัวร์นะครับผมเอาชัวร์ คือถ้าเราเล่นอันนี้เราก็เอาเงินตบมันก็สบายกว่านะครับ โอเคผมเก็บผมเก็บ object ให้ทีมนะ เดี๋ยวเรารอ skill ก่อน ถ้ามีคนเอาผมพร้อมเหยียบนะครับ แก๊กแบบน่าเอามากนะถ้าอยู่ใกล้ใกล้กว่านี้อีกนิดนึงผมเหยียบตายนะนี่ ผมฟาร์มไปก่อนนะครับ มันยังไม่มีจังหวะเอานะ คีร่าเป็นตัวที่โคตรแรงนะครับ ดีหน้าผมไล่ล่าครับบาคัก ดีหน้าค่อนข้างที่จะพิมพ์เนี่ย อันนี้ผมกดเป็น รองเท้ากันสถานะนะครับ <coughs> แบบเผื่อแบบโดนดึงนะ จะได้ skill สองพันครับ เผื่อพลิกพลิกโอกาสเป็นวิกฤตได้เอ้ยไม่ใช่วิกฤตเป็นโอกาสนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เห็นเหมือนโจ๊กเกอร์อยู่ล่างนะครับ ต้องลองครับต้องลอง อ่ะสองวิวนะ ไม่น่ารอดอะ โดนแปดนะครับ โอ้ไม่ตาย เอลสวนเตี่ยวเลย อะไรวะ ผมไม่อยากเล่นเยอะมันจะเสียแข่งครับ มูราดกับ โดนโดนโดน คือเอลสูมันเป็นตัวยิง มันเป็นตัวยิงให้คมนะครับมันถึงจะโกงนะ นี่ก็ยิงยิงไปครับตีธรรมดาก็โกงเหมือนกันละ อันนี้ให้เขาไปครับ ใจเย็นนะครับ ผมก็ฟาร์มไปก่อนนะ โอเค เงินผมนำอยู่นะครับ นาคอส อันนี้ผมกดสมัยพลาดไปครับ ผมไม่เห็นนะ ผมไม่เห็น timing ไม่ค่อยสวยอะไรครับ เดี๋ยวไปค่อยฟังไปก่อนนะ โอเค
อันไหนตัวจริงกันนะ
ผมฟาร์มมา แยกแยกดันให้นะครับ ทีมขอเข้ากลางนะ ต้องไปแล้วครับ นะ รอ เห็นโจ๊กเลือดน้อย รอดไหม อันนี้ตัวไหนใกล้เอาตัวนั้นก่อน เก่งกับแทงครับ เก่งกับแทงครับ ได้ตัวเดียวครับ ผมโดนยิงสองครั้งอ่ะ
เจ้าซ่อนนะ
อันนี้ต้องเอาโจ๊กเกอร์ครับ โอเค ได้ป้อมครับ เราก็ฟาร์มไปก่อนนะ
อันไหนตัวจริงกันนะ กำลังไปหานะ
ปลาหมึกกดอันตีอ่ะ ช่วยไม่ได้นะ ต้องถอยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่มันยื่นระหว่าง
แบบจะเข้าเอ็นก็ไม่ได้นะครับ
ข้าทิ้งไปหมดแล้ว
ขออีกนิดแล้วกันนะครับ ทีมมันก็ยืนดีด้วยวะ ไม่มีมุมให้ผมเลยนะ
ไม่ต้องตกใจ
อันนี้ผมอยากได้ดาร์กนะครับ
เจ้าซ่อนนะ
อู้แคลก นาคอส นี้ผมได้นะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
เฮ้อกัดเจ้าอีกตัว เมื่อกี้ผมเล็งเลยครับ ตัวเลือดน้อยนะครับ
อย่าคิดจะไปไหน
โอเค มาฟาร์มไปก่อนนะ อันนี้เก็บพาทิตย์ไว้เล่นมังกรนะครับ คล่องนะ
ตัวจริงกันนะ
โอ้โอ้โห ต้องกดนะ แม่งแตกอยู่ดี ต้องตีแล้วครับ คือถ้าเป็นอ้อยมันมันจะโหนแทงแทงได้นะ โอเค รอก่อน อันตีไม่มีครับ ต้องให้ทีมตีช่วยอะ
เจ้าซ่อนนะ
รอรอรอ นาคอส เราจะแบบบูวามไม่ได้นะครับ มันอาจจะแพ้เพราะเรานะ โอเค น่าจะรอดยากครับ สวยครับ
กำลังไปหานะ แกคิดจะไปไหน
อันนี้เอาป้อมแล้วกันนะครับ เข้าถึงยากจัด คือผมโคตรเบื่อทูเรนเลยนะแม่งมันผมว่าตัวมันโกงนะครับนะ โอ้โหแม่งดูดิ คือผมเล่นออยแล้วผมโคตรเบื่อเลยนะ โอเคทีมสั่งถอยนะ โอ้โห โอ้โหแม่งรอดตารอดใจ ตั้งไรไม่ทัน ทีมบอกตั้งไรไม่ทัน ต้องถอยก่อนนะ โอเค ผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ
ไม่ต้องตกใจ
อันนี้มันมันมีมันเป็น step อยู่นะครับ เป็น step ถ้าเล่นแรงก็ สูงๆก็จะเป็น step แบบนี้นะ เขาจะกลับมาตั้งหลักใหม่นะครับ อันนี้เหมือนทีมนู้นจะเข้า dark นะ ทีมเราตัวโซนตายดี เสียเลยครับ ผมคงไม่เก่งพอที่จะวิ่ง เข้าไปเอา dark ได้นะ เมื่อกี้ผมเปิดแล้วนะทีมไม่เอาผมเลยไม่ตีต่อครับ คือผมจะเจ็บนะ ใจเย็นนะครับ เอา โอ้โหนิดเดียว นึกว่าจะแรงนะครับ อุ้ย เกือบครับ ตีป้อมนะ ไปเล่นเลยผมตีป้อม คนจริงตีบ้านครับ โอเคได้แกงมาครับ อุ้ยโจ๊ก สวยได้โจ๊กมาครับ โอ้โหไม่งอีกแล้วครับ เหยียบไม่โดน ถ้าเหยียบโดนน่าจะตะน่าจะหายนะ โอ้ไม่ถึงครับ ใส่ก่อนนะครับ ภูมิน่าจิตใจดีอะไรวะ เขาช่วยผมเหรอ ไม่น่าใช่ครับ โอ้ไปตายเฉย นี่ครับ มันจะพลิกโอกาสเป็นวิกฤตแบบนี้นะทีมเรา วันนี้เรา ผมไม่เห็นนะ อันนี้จริง ผมไม่เห็นนะครับ มันอยู่ล่างอะ คีบเข้าบ้านครับ โอ้โห แตกครับ ปล่อยบ้าแรกนะ โอเค โฮมโฮม เออ เห็นแล้ว เห็นแล้วเพื่อนเมื่อกี้ไม่ได้มอง
ขอกอดหน่อย
ใครมันทำ เลนไว้วะ ทีมนู้นนะ เราเสียดาดาไง น่าจะรอดไหม เก่งกับแท้งครับโอ้โหรอดเฉยครับ
แกคิดจะไปไหน
กลับมาละกันไม่เก่งแรงครับ ขนาดเกมผมนำมานี่
อยากรู้จังว่า อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ถ้าเล่นนาคอนี้น่าจะล้วงใครไม่ตายนะครับ ทีมนู้นนะมีแต่ตัวตึงๆอะ
เจ้าซ่า
เอาไหมจัดไปครับ โอ้โหวีเดียววีเดียวเกือบโดนนะครับ ถ้าเหยียบโดนน่าจะหายนะ โอ้ผมโดนนะ ออกได้ครับ มีแข่งครับ สวยนะเขาตายนะ ผมคงเข้าไม่ได้ มันมีมูราดนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันสับอย่างนะ ต้องแยกดันให้ก่อน
อย่าคิดจะไปไหน
มูราดมา ปึ๊บ เจอ เจอลองได้นะครับ วัดสเต็ปได้นะ วัดสเต็ปได้ ในใน ในแน่ครับ ขอวิ่งเล่นก่อนนะพี่ชาย มาไงดีแลก ดีแลกเล่นดีมากนะครับคนนี้ จากใจครับ จากใจกอเก่าละ โอเคผม เฮ้ยยีน่า โอ้ต้องช่วยวะ ต้องช่วยนะครับ ตายอยู่ดี สวย เรียนดูครับ มันติดกำแพงดีแลกนะ ดีแลกได้ละ เพราะผมโดน โดน เฮ้ย ระเบิดดีแลกผมรอดเฉยครับ สวย เดี๋ยวสู้เขาไปยิงหน่อยเพื่อน ดีแลกเล่นดีมากนะครับ นี่กดวาร์ปกดวาร์ป ซูเปอร์วาร์ปนะครับ ยำจัดนะ ทีมเล่นนะ กดแข่งดีกว่าแม่งทำไมผมได้แทงบ้านมัน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับ ก็ไปดูประวัติหลังจบเกมกันได้นะครับนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ดูกันเลย